ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะครับ วัดพนัญเชิงนี้เป็นวัดที่ใหญ่มาก เป็นวัดที่สร้างก่อนสมัยอยุธยาก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปีครับ มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับประวัติ ทางเมืองละโวก็ซึ่งก่อนสมัยขอมนั่นแหละครับ สมัยสุโขทัย สมัยขอมเรืองอำนาจ เกี่ยวกับพระเจ้าสายน้ำผึ้งครับ พระเจ้าสายน้ำผึ้งนี้ เออก็ ประวัติก็มีมายาวนาน อันนี้ผมเพิ่งทราบนะครับนี่ว่า วัดพนัญเชิง ก็เพิ่งจะมาป่าดูป่าที่วัดพนัญเชิงครับ ตอนนั้นที่ตอนน้ำท่วม ต้นแพป่าก็น่าอย่างนี้มั้งที่เขาออกข่าวมาก็เลื่อมลุบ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  แพเดินเชื่อมกันได้หมด ดูนะครับ ไปดูป่าพี่ครับ ปลาเยอะมาก ปลาปลาเผือกครับอะไรนั้น แปลกกับเพื่อนอยู่ มีสีเปียก <laughs> พยายามจะให้ปลาเผือก <laughs>